ส่วนข่าวลือที่ว่าเขื่อนบางลางมีการระบายน้ำเพิ่มเติมทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตกอกตกใจ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกับพื้นที่น้ำท่วมซ้ำเติมหรือเปล่าเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยัน บอกว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเขื่อนบางลางไม่ได้มีการระบายน้ำนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีนะครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่และติดตามสถานการณ์ให้ความช่วยเหลือในทุกมิติครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและอพยพมาพักอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่ครับโดยมีนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและนางสาวไซบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมร่วมติดตามด้วย ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหาดใหญ่และพื้นที่โดยรอบซึ่งข้อมูลล่าสุดเนี่ยบอกว่ามีผู้เข้ามาใช้บริการทั้งหมดกว่า 10,061 คนและขณะนี้ยังคงพักอาศัยอยู่ 8,933 คนนะครับเดินทางกลับไปแล้วก็มี 1,128 คนในระหว่างลงพื้นที่นายกรัฐมนตรีก็รับฟังปัญหาและพูดคุยสื่อถึงเรื่องของความต้องการของประชาชนอย่างหนึ่งในผู้ที่เข้าพักอาศัยเนี่ยก็มาร้องขอความช่วยเหลืออยากจะเดินทางกลับบ้านในชุมชนบ้านเกาะหมีอำเภอหาดใหญ่นายกรัฐมนตรีก็ให้ความช่วยเหลือทันทีพาขึ้นรถยกสูงเดินทางกลับบ้านไปอย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับการดูแลภายในศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะมีเจ้าหน้าที่ประจำการตลอด 24 ชั่วโมงคอยดูแลด้านความปลอดภัยสุขอนามัยและผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางขณะเดียวกันที่ศูนย์ก็เปิดรับบริจาคสิ่งของจำเป็นเช่นอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคด้วยนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่นักศึกษาและอาสาสมัครมาคอยดูแลอำนวยความสะดวกขณะที่ทางบริษัทเต่าบินครับได้นำตู้กดเครื่องดื่มมาติดตั้งให้บริการแก่ประชาชน 5 ตู้สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้ประสบภัยได้มากทีเดียวครับ